สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องของ Dr.oadkung สอนไม่มีกั๊กนะครับ ก็วันนี้นะครับ กลับมาอีกครั้งในเรื่องของการทำเพลงนะ การทำเพลง ก็มีคนทัก inbox มาทั้งสมาชิกคอร์สสมาชิกเพจนะครับอ่าแล้วก็ตัว YouTube นะครับ บอกว่าอาจารย์กลับมาสอนเพลงสักหน่อยหนึ่ง แต่เป็นเพลงแบบไม่ใช่เพลงปกติอ่ะเป็นเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตที่เป็นแบบภาษาอีสานนะอาจารย์เคยสอนภาษาไทยไปเยอะแล้ว ทีเนี้ยคือก็มีคนแบบอีสานเยอะนะเขาบอกขอภาษาอีสานสักหน่อยหนึ่งอ่ะซึ่งผมก็เป็นคนอีสานด้วยผมเป็นคนจังหวัดสกลนครเนาะผมบอกว่าอาจารย์ขอเพลงแบบสำเนียงอีสานสักนิดนึงนะก็มันก็มีกระแสนิยมของของเพลงลูกทุ่งอีสานอยู่ลูกทุ่งเพื่อชีวิตอีสานก็เลยบอกอ่ะโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวผมจะไกด์เป็น prompt ให้แล้วกันนะถ้าสมมุติผมไกด์เป็น prompt จังหวัดสกลคุณอยากได้จังหวัดอื่นหรือแนวอื่นคุณก็ไปปรับ prompt กันเอาเองนะนะครับอ่ะเบื้องต้นเราจะใช้ SUNO AI แน่นอนครับผมในการทำเพลงนะก็ SUNO AI นะครับถ้าใครเข้ามาแล้วเราก็มาสมัครสมาชิกเนาะสมัครสมาชิกจะจ่ายรายเดือนหรือจ่ายรายปีก็แล้วแต่เลยนะครับนะอ่ะรายเดือนก็ประมาณเดือนละสามร้อยกว่าบาทนะครับนะแล้วก็รายปีก็สองร้อยหกสิบบาทนะครับคูณเป็นปีเข้าไปก็จะมา สามพัน นะก็ประมาณนี้ครับผมซึ่งผมสมัครเป็นรายปีไว้แล้วก็ผมสมัครเป็นรายปีที่เป็นแบบตัวมีโปรโมชั่นนะเบื้องต้นเราต้องสมัครสมาชิกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่ให้เราสามารถนำเพลงของเราไปไปใช้เชิงพาณิชย์ได้นะครับเขาจะเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่ามันสามารถใช้เชิงพาณิชย์ได้เนี่ยครับเห็นไหมนะครับ commercial นะแต่ถ้าเป็นฟรีเนี่ยไม่ commercial นะครับ no commercial นะครับใช้เชิงพาณิชย์ไม่ได้นะครับเบื้องต้นเราต้องเรียนรู้กันตรงนี้ก่อนนะถ้าทำเพลงก็เป็น commercial นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะกดที่ create ไว้เลยนะผมจะกดที่ create ไว้โอเคแล้วช่วงนี้ก็จะมีเพลงที่ผมทำทำไว้เหมือนกันแหละครับนะอ่ะโอเคนี่ผมทำไว้นะครับก็ใช้ prompt นี้เลยนะครับช่วยแต่งเพลงภาษาไทยนะครับที่มีเนื้อร้องนะครับแบบอีสานจังหวัดสกลนครนะครับโดยให้เป็นแนวเพลงครับลูกทุ่งเพื่อชีวิตเกี่ยวข้องกับการหาเช้ากินค่ำเนาะครับโดยบอกเนื้อร้องตามโครงสร้าง intro pre chorus chorus นะครับนะครับแล้วก็ pre chorus แล้วก็ bridge แล้วก็ chorus bridge outro จบนะครับอ่าประมาณนี้นะครับโครงสร้างของ prompt ผมก็จะประมาณนี้นะ อ่ะเมื่อกี้นี้ผมแต่งไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับอ่าเดี๋ยวผมแต่งอีกสักเพลงก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปึ๊บอ่าผมแต่งแนวใหม่นะครับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ อืม เกี่ยวกับอะไรดี เกี่ยวกับ อ่าชีพนะครับ อาชีพ อ่า อาชีพเกษตรกรนะครับ โอเค เสร็จแล้วผม run นะนะครับ อ่า ผมก็ run ไปนะครับ แล้วผมก็จะได้มานะครับ นี่นะก็รอรอสักครู่ครับ ระหว่างรอเนี่ยเราจะเห็นว่าคำร้องที่ออกมาเนี่ย มันจะกลายเป็นภาษาอีสานละนะถ้าเราทำแบบนี้จะกลายเป็นภาษาอีสานเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็อ่ะตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นว่ามีอะไรผิดมีอะไรถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยชอบไหมนะครับนะบางทีเราก็อาจจะไปตรวจสอบที่ที่ Word นะครับก็คือ Copy พวกนี้เสร็จแล้วไปใส่โปรแกรม Word แล้วก็มาปรับใหม่นะสมมติผมไม่ปรับอะไรอ่ะนะครับเพราะว่าผมผมสอนเนาะผมก็เอามาวางเลยนะผมก็มาวางเลย อันนี้ทำให้ดูนะครับทำให้ดูมาวางเลย เสร็จแล้วผมก็มาเอา prompt นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเราก็เช็ค prompt นิดนึงนะครับ เช็ค prompt นิดนึงนะครับ vocal นะครับอ่าโอเค เป็นคนไทยนะเอ้ยเป็นผู้ชายนะภาษาไทยแล้วก็สำเนียงอีสานนะครับ สกลนครนะโอเค เสร็จแล้วผมก็มาวางที่สไตล์นะครับ ตรงนี้ครับนะเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมเห็นชื่อเพลงแล้วนะครับ คนปลูกข้าวเมืองสกลนะ ผมก็มาวางตรงนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วผมก็ลบตรงนี้ออกก็ได้นะครับปึ๊บมานะครับนะโอเค เสร็จแล้วทีนี้ tempo นะครับนะก็เขาให้เราเลือกนะครับ เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบแปด ผมเอา แปดสิบแปด แล้วกันนะ ผมเอา แปดสิบแปด นะครับอ่าเสร็จแล้วผมก็ไม่มีอะไรละนะครับ ผมก็กด create ไปเลยนะครับนะ create ไปเลย โอเคนะครับอ่าก็รอสักครู่นะครับ ในระหว่างที่รอนะครับ ผมก็จะมีตัว Master Prompt ของผมนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผม train ไว้เรียบร้อยแล้ว คนที่เข้ามาอยู่ในคอร์ส Master Prompt ของผมนะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ถ้าสนใจก็ เรียนรู้ก็ได้นะครับ เรียนรู้วงการเพลงวงการทำหนังทำละครทำ เอ็ม วี ทำโอ้เยอะแยะมากมายเลยครับ อยู่อยู่ในคอร์ส Master Prompt เนี่ยผมสอนหมดเลย สอนทำนิทานสอนทำต่างๆนานา ไม่ว่าแต่เพลงครับ สอนเกือบทุกอย่างนะที่จะมี Master Prompt ให้นะครับอ่าอันนี้ผมใช้ Master Prompt ของผมแต่งเพลงนะครับที่เป็นแบบโคราชนะครับ แนวเพลงเพื่อชีวิตอ่าแบบนี้อ่าสมมุติผมก็แต่งมาอีกสักหนึ่งเพลงก็ได้นะครับอ่านะนะครับอ่านะครับเกี่ยวข้องกับนะเกี่ยวข้องกับอืมเกี่ยวข้องกับ การการจากลาของใครบางคน นี่นะครับนี่อ่าสมมุตินะ โอเคนะนะครับอ่ามาแล้วนะครับโอเคนี่อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับนะโอเคนะครับ ก็นะ copy ไปเหมือนเดิมนะครับ copy ไปเหมือนเดิมนี่นะเสร็จแล้วผมก็นะครับเอามาวางลงเดี๋ยวเรามาลองฟังกันหมดทุกเพลงกันแหละครับนะเสร็จแล้วผมก็มานะครับเช็คนิดนึงนะครับ แน่นอนละมันเป็น Master Prompt ของผมผม train มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เป็นอีสานนะครับนะผมจะบอกว่า Master Prompt ทุกตัวมันเทพมากนะครับนะครับ คุณพิมพ์ prompt แค่สั้น ๆนะครับนะเดี๋ยวมันเคลียร์ให้หมดนะเดี๋ยวมันเคลียร์ prompt มาแบบเนียนกริบเลยนะนะครับนะอันนี้ผมว่า เจ็ดสิบ บี พี เอ็ม มันมันจะช้าไปนิดนึงผมผมชอบเพลงเร็วๆหน่อยเออเอาสักแปดสิบก็ได้อ่ะแปดสิบเอาสักเก้าสิบก็ได้อ่ะมันเป็นเพลงเศร้าแต่อยากได้เร็วขึ้นมานิดนึงนะอยากได้เร็วขึ้นมานิดนึงนี่เสร็จแล้วผมก็นะครับวางโล่งอย่างนี้นะครับนะแล้วผมก็รันนะนี่นะครับอ่ะผมได้แล้วสองแท็กนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังนะลองฟัง
โอ้ ยามเช้าหมอกขาวปดทุ่งนา เสียงไก่ขันปลุกคนบ้านเฮา สกลนครดินดำงามใจน้ำชีวิตเกษตรกร เริ่มต้นมือนี้ แบ
อืม นะครับยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อ่ะลองดูแท็กนี้
โอ้ยามเช้าหมอกขาวแต่ทุ่งนา เสียงไก่ขันปลุกคนบ้านเฮา สกลนครดินดำน้ำใจงานชีวิตเกษตรกร เริ่มต้นมือนี้ เดิดจอบเสียมเดินลุยคันนา เหงื่อหยดลงดินคือคำสาบาน บ่มีคำว่ารวยมีแต่คำว่าทน
อืม ถ้าให้ผมฟังนะ จากสองอันเนี้ย ไอไอเนี้ยดีกว่านะครับ ดีกว่า แต่ถามว่าชอบไหม ยังไม่ชอบ นะ ถ้าถามผม ผมยังไม่ชอบ นะครับ อ่ะ ก็ โอเค ข้างบนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาพอดีเลย ฟัง เดี๋ยวฟังข้างบนนี้นะ
โหลมเอ่ยพัดเจ้าลาไปไกลจนใจบ่ทันตั้ง เมื่อเจ้าบอกลา ฟ้าเหมือนสิพัง คำว่าฮักดังๆกลับกลายเป็นเงา นั่งเบิ่งทางดิน ที่เฮาเคยก้าว เหลือแต่รอยเท้ากับความว่างเปล่าใน ใจ
อืม
โอ้ ลมเอ้ย พัดเจ้าลาไปไกลจนใจบ่ทันตั้ง เมื่อเจ้าบอกลาฟ้าเหมือนสิพัง คำว่าฮักดังๆกลับกลายเป็นเงา นั่งเบิ่งทางดิน ที่เฮาเคยก้าวเหลือแต่รอยเท้ากับความว่างเปล่าในใจ
อืม ก็ถ้าให้ฟังสอง track นี้นะครับ track ข้างบนก็ดีกว่า ครับ track นี้จะดีกว่า นะ ทีนี้ อ่าเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติเราเราลองฟัง อ่าโทนคำร้องแล้วก็โทนเนื้อร้องเนี่ย ให้เปรียบเทียบเลยนะครับสองอันเนี้ยจาก Master Prompt อ่ะ ที่มัน train ออกมานะครับ มันจะมี มันจะมีเขาเรียกว่า มี ดนตรีมีคำร้องมีสิ่งต่างๆนานาที่ที่มันจะ อีก step หนึ่งขึ้นมานะครับนะ นะครับ มันจะดูเพราะขึ้นมาอีกนิดนึงผมใช้คำนี้แล้วกัน นะครับ เพราะว่ามันผ่านการ train มาเรียบร้อยแล้ว นะ ก็นะครับถ้า ชื่นชอบนะครับ เนื้อหาในการสอนของผมก็ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ ที่อยู่ใน ปักหมุดนะครับ หน้าหน้าช่องผมเนี่ยมันคือ การสอนหารายได้ในวงการเพลงนะครับ นะถ้าใครอยากหาวงการเพลงก็ กดคลิปนี้นะครับ มันจะสอน โอ เอ ซี สอน ทำคลิปเพลงลง YouTube แบบไหนยังไง แล้วก็นอกเหนือจาก YouTube อีกนะครับ เอาไปขายที่ ตัวเราเรียกว่า Distribution Music นะครับ มันเอาไปขายได้ยังไงนะครับ เป็นรายได้ได้แบบไหน ก็ลองมาศึกษาดูในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ในช่องของผมก็ยังมีเนื้อหาในการสอนใช้ เอ ไอ ต่างๆนานาอู้เยอะมากมายเลยครับผม ก็ลองมาติดตามนะครับ กดดูได้นะครับ สอนทำวิดีโอทำพอดแคสต์ทำสินค้านะครับทำคลิปต่างๆนานาวิถีชีวิตชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้มีหมดเลยสอนทำ เอ็ม วี นะครับ Notebook แอล เอ็ม นะครับ มีหมดเลยนะะลองมาศึกษากันได้ในช่อง YouTube ผม แล้วก็ผมจะมีตัว Facebook Fanpage นะครับนะก็มีเนื้อหาเรื่องราวดีๆนะครับเดี๋ยวนี้มีธรรมะนะครับ มีคลิปแปลกๆนะครับ แล้วก็มีอ่าถ้าใครสนใจพวกโปรแกรม Auto Gen ก็มามาทักผมได้นะครับ แล้วก็มีเนื้อหานะครับในเรื่องของ เอ ไอ นะครับ มี Prompt ให้นะครับแบบนี้นะครับมาลองมาใช้ดูนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างอย่างเช่นอยากทำช่องผีนะครับ ก็จะมี Prompt พวกผีให้มีแนวคิดให้นะครับลองมาศึกษาดูได้นะโอเค แล้วก็ผมก็จะมีคอร์สต่างๆนานาอู้เยอะมากมายเลยครับสี่คอร์สนะครับตอนนี้นะก็คอร์สที่ผมจะแนะนำที่สุดก็คือคอร์ส Master Prompt นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ตัวนี้จะมี Prompt ไว้ให้แล้วก็มี Gem มี Custom จี พี ที ไว้ให้นะครับนะนะครับ ก็เอาง่ายๆว่าได้ผลงานดีๆแบบง่ายๆนะครับนะแล้วก็มีคอร์สสอนทำสินค้านะครับนะสอนทำสินค้าโฆษณาพวกนี้นะครับอ่ะมาดูได้ที่คอร์สนี้นะครับ Exclusive นะครับนะครับ แล้วก็มีคอร์สโซล่าสองนะครับทำคลิปทำคอนเทนต์ต่างๆนานานะครับทำโฆษณาก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็มีคอร์ส Etsy Super Journey อันนี้สอนขาย Digital Product นะครับนะหารายได้ในวงการ Digital Product นะก็ถ้าสนใจก็มาทักผมได้นะครับ ทุกคอร์สเลยนะครับ inbox มาได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ